โอ้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูสิทุ่มกว่าแล้วนะยังร้อนอยู่เลยเหมือนอยู่ในเตาอบตู้อบไมโครเวฟ
ถ้าร้อนนะครับเจ๊ครับก็ดื่มน้ำผลไม้กันได้ครับเอ๊ะแต่วันนี้ไม่มีใครน้ำแดงมาถวายนะครับเจ๊
เจ๊ไม่ใช่เป็นนางกวักนะพูดอย่างกับเจ๊เป็นนางกวักแน่
อ๋อครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
ดูปากเจ๊
ครับ
เจ๊เนี่ยเป็นนางเอก
นางเอกครับ
นางเอกเขาต้องดื่มน้ำส้มรู้ไหมว่าตอนนี้ไบเล่กลับมาแล้ว
โอ้ อืม
กลับมาแล้วไบเล่นี่
โอ้
สันเจ๊จะบอกให้นะ ไบเล่
ครับ
กลับมาแล้ว
ครับ เป็นไงฮะ
สดชื่นพร้อมความสุขรสผลไม้โอ้ว้าวนี่รส
เดี๋ยวครับเจ๊ครับก่อนจะปากันไปไกลครับผมนึกว่าเนี่ยเป็นขวดที่เจ๊สะสมไว้ตั้งแต่สมัยยุค2499ไงยุควังบุรพาไง
พูดอย่างนี้นะมันไม่น่ารักนะอันนั้นเขาพระเอกไบเล่เขาไปแล้วเขากลับมาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเขาพระเอก
ถ้างั้นเอาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่าเจ๊ที่ช่วงที่แล้วที่เจ๊เกริ่นไว้ไงเรื่องการเกณฑ์ทหารไงพอดีนึกออกไงว่าลูกชายเจ๊ปีนี้อายุ21ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วไปเกณฑ์ทหารมาหรือเปล่าฮะ
ไปมาเรียบร้อยแล้ว
เอาเหรอแล้วเจ๊ไม่ไปเชียร์เหรอฮะ
ใช่
แล้วเจ๊ไม่ไปเชียร์ไปลุ้นเลยเหรอฮะ
ไปทำไมโตยังกับควายแล้วให้ไปเอง
เอา ถ้าเกิดเขาเกิดเกณฑ์ขึ้นมาแล้วได้ใบแดงเงี้ยเจ๊ทำไงอะ
อ้าวก็ดีสิจะได้มีระเบียบเขาบอกคนเป็นทหารเนี่ยนะมีระเบียบแล้วก็มีวินัยด้วยได้เป็นก็โชคดีถ้าไม่ได้เป็นก็ถือว่าโอเค
โอ้โหสาธุ
สาธุ
คิดได้อย่างเจนี่ก็สบายเลยนะเพราะจะว่าไปแล้วนะเดี๋ยวนี้นะการเกณฑ์ทหารหรือว่าจับใบดำใบแดงเนี่ยนะผมว่ามันสนุกดีเหมือนกันนะมันได้ลุ้นไงใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วบรรยากาศการเกณฑ์เดี๋ยวนี้ก็มีแปลกๆนะครับและที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวนี้ผู้หญิงสาวๆสวยๆเนี่ยมาเกณฑ์กันเพียบเลยอะ Amazing Thailand จริงๆเลยนะเจ๊นะ
นั่นน่ะสิและรู้ไหมเจ๊เนี่ยถึงส่งลูกกอกขนองชิงชัยของเจ๊ไปเป็นภาพควันหลงทั้งหมดเลยในการเกณฑ์ทหาร
ส่งไปแล้วเหรอ
ไปเรียบร้อยแล้วเอาไหมใบเล่เขากลับมาแล้ว
แล้วตกลงคนไหนของผมอะ
ก็เนี่ยแหละจะได้รู้ว่าพร้อมความสดชื่นรสผลไม้มีหลายรสเอาไปก่อนรสนี้
ครับอ๋อนี่ของผมเหรอครับอ๋อองุ่นครับ
จ้า เจ๊เป็นนางเอกต้องกลับมาแล้วใบเล่
ชน กิ้ง